As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear.
มาแล้ว
อะไร
เข้ารายการแล้วเนี่ย
โอ้ยจะห้ามกันอย่าง
เข้ารายการแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี้ เอาใหม่ใหม่อ่ะอ่านแล้ว
เฮ้ย ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Aloha รายการนี้นะคะจะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงแปลกใหม่แล้วก็แตกต่างกันไปในคนละมุมมองค่ะ
อย่างในปัจจุบันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ
ไม่ต้องปัจจุบันอะเมื่อกี้นี้เลย
เมื่อกี้นี้เลยเมื่อกี้นี้
ตอนนี้
เมื่อกี้นี้เลย
เลย
เลย
ตอนนี้เลยเจนเทิลแมนนั่นเอง
เจนเทิลแมนนะครับเป็นถือว่าเป็นอิทธิพลหนึ่งนะครับ
อ่า
จากเกาหลีนะครับ
ใช่
ที่ตอนนี้เข้ามาเอ่อมีอิทธิพลนะครับ
ครอบงำเนาะ
ต่อคนไทย
อย่างมาก
ก็กลายเป็นกระแส
ใช่เอามา
เกาหลี
cover อะไรกันเยอะแยะเลย
โดยเยาวเยาวชนเยอะแยะ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับก็เคยฟัง เอ็ม วี เพลงนี้อยู่
ใช่
เดี๋ยวลองไปชมตัวอย่างสักเล็กๆน้อยๆเนาะไปชมเลยครับ
อ่า ไปกันเล ย
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이 말이야, 너가 듣고픈 말 하고픈 게 난데 말이야. Damn girl, you so freaking sexy. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
ก็จะเห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยที่ถูกครอบงำโดยเกาหลี
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแค่คลิป cover เนาะยังมีการแต่งกายเนี่ยสะท้อนแสงเนี่ย
อืม
เป็นแว่นหลอดนะคะ
คุณไปเจอแว่นนี้มาจากไหนเนี่ย
คุณคุณไม่เคยเห็นในอินสตาแกรมคะดาราพี่ฟิล์มอย่างเงี้ย
อินสตาแก
อืม
พี่มาอย่างเงี้ย
รมไงเทคโนโลยีไง
เดี๋ยวก่อน มันเรียกว่าอะไร
อินสตาแกรมเทคโนโลยีไงไม่ใช่แค่เรื่องของ
อินสตาแกรม
เอ็ม วี
อ่า
มันยังมีอินสตาแกรมหรือการแต่งกายใช่
สื่อไม่ได้เผยแพร่แค่พวก เอ็ม วีอย่างงี้ เผยแพร่แฟชั่นดาราวัยรุ่นเกาหลีเขาใช้อะไรกันเราก็อยากจะใช้บ้าง
แต่ไม่ได้มีแค่แว่นตามีเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้ามีหมดนะคะ
เดี๋ยวนี้เยอะมากๆนะครับเข้ามา
ใช่
และเมื่อการที่เราได้รับเกี่ยววัฒนธรรมพวกเครื่องแต่งกายไปนะครับเราก็ไม่พ้นเรื่องเกี่ยวอุปกรณ์สื่อสารหรือว่า
พิมพ์
ใช่
อุปกรณ์ไอทีนั่นเอง
เทแด
นั่นก็คือ
น
iPhone iPad MacBook Notebook
iPhone นะคะ
Android
Android อะไรอีกอะคอมพิวเตอร์
ทุกสิ่งเยอะแยะใช่เพราะเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเป็นด้วยเรื่องของความสะดวกสบาย่เนาะที่เราจะสามารถติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำอะไรได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ใช
ทีนี้คือไม่ต้องเขียนจดหมายแล้วไงก้มหน้านะครับ
มากขึ้น
เอะอะเอะอะกดตึง
วันนี้นะคะเราก็มีคลิปมานำเสนอนะคะ
ใช่คลิปตัวอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของประชาชนวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ที่ติดพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากมายเลย
ไปชมกันครับ
วันนี้ก็ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็จากคลิปนะคะก็จะเห็นว่าวัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยก็จะยึดติดกับเทคโนโลยีมากเนาะแล้วก็ยังยึดติดกับภาษาที่มันวิบัติด้วย
อืม
แต่บางทีเทคโนโลยีอาจจะติดความสบายนะครับพิมพ์ย่อคำยาวๆมาเป็นคำสั้นๆเช่น
อืม
บองตรง
ตรง จุงเบย
นะครับจนภาษาเราตอนนี้เกิดการวิบัติอย่างมากนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับให้กับเยาวชนไทยนะครับวัยรุ่นไทยทุกคนก็เลือกที่จะรับแล้วก็เลือกที่จะใช้ให้ถูกต้องวัฒนธรรมของไทยเราก็ต้องสืบทอดกันต่อไปนะครับ
อืม ใช่
โอเควันนี้เราก็ได้สาระดีๆกันไปเยอะมากมายนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ห้าสี่ สามสองหนึ่ง
คือแบบ
อีกทีป่ะ อีก